แล้วให้ทุกคนนั่งนั่งล้อมวงไม่ให้เล่น แม่เล่นให้ดูก่อนเป็นคนแรกแม่ทอด เม็ด น้อยหนาลงกับพื้นระวังไม่ให้เม็ดกระเด็นออกจากนอกวง มิฉะนั้นจะถูกปรับแพ้แม่ใช้ช้อนกระดาษตักทีละเม็ดเลือกตักที่เม็ดเดียวๆก่อน เม็ดที่ตักได้มากองไว้ข้างๆตัว พอเหลือเม็ด เป็นคู่เกือบชิดกันแม่ใช้ช้อนบีบให้แคบลงแล้วใช้ความรวดเร็ว ตักคว่ำ แม่ทำสำเร็จ เม็ดที่วางคู่กันไม่สะเทือนแม่จึงเล่นต่อได้แต่คู่ต่อไปแม่จะไม่สำเร็จเพราะ แม่ตักติดขึ้นมาสองทั้งทั้งสองเม็ดแม่ต้องยุติการเล่นพ่อเล่นต่อพ่อเล่นอย่างเบามือ แต่รวดเร็วสม สมเป็นลูกลูกชาวสวนที่คุยกันว่าเล่นมาตั้งแต่เด็กเพราะทำงานการผสมผสาน ระหว่างตากับมือของพ่อดีเยี่ยมแต่พ่อก็แพ้จนได้เพราะ เพราะเม็ดกองสุดท้ายติดเป็นกระจุก พอตักคว่ำก็สะเทือนไปทั้งกองใคร ใครจะแพ้หรือชนะต้องมานับ นับเม็ดแข่งกันผลปรากฏว่าแม่ชนะพ่ออย่างฉิวเฉียดจากนั้นพ่อแม่ลูกร่วมเล่นอีตักกันอย่างสนุกสนานของเล่นที่ไม่จำเป็น ต้องซื้อด้วยราคาแพงเราเราสามารถคิดเอง ทำเองได้จากภูมิปัญญาของเรา เพื่อนๆช่วยแทนคิดซิว่าของเล่นที่ดีเป็นอย่างไรและ ให้ประโยชน์อย่างไรบ้าง อ่านเพิ่มเสริมความการเล่น งูกินหางการเล่นงูกินหางเป็นการเล่นอย่างอย่างหนึ่งของคนไทยสมัยก่อน นิยมเล่นในงานวัดต่อมานิยมเล่นเมื่อมีงานร่าเริงหรือในโรงเรียนเป็นการเล่น
ไม่ใช่ร่าเริง รื่นเริง
รื่นเริงหรือในโรงเรียนเป็นการ การเล่นที่สนุกสนานได้ออกกำลังกายทุกคนได้ร่วมเล่นร่วมกันสร้างความรักความสามัคคีวิธีเล่นมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่งผู้เลือกเล่นคนหนึ่งเป็นพ่องูและอีกคนหนึ่งเป็นแม่งูหันหน้าเข้าหากันแล้วมีผู้เล่นเป็นเป็นลูกงูหลายๆตัวให้ลูก ให้ลูกลูกเลี้ยงตัวโตจนตัวเล็กเกาะเกาะเอวเกาะเอวแม่งูยาเป็น แถวยาว พ่องูถามและแม่งูตอบพร้อมทำท่าท่าทางประกอบทั้งแม่งูและพ่องู พ่องูถามแม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อโซกโยกไปโยกมา
ไม่ใช่กินน้ำบ่ออะไร
บ่อโซก
โซกยังไง
สอโอกอโซก
มีตัวอะไรบ้างสะกดสิ สระโอแล้วอะไร
สอสารา
โสสาลา
กอไก่
อ่า แล้วจะอ่านเป็นโซกได้ยังไง สอโอกอ
โศก
สอโอโสก่อน
สอโอโสกอโศก
อ่า นั่นแหละ ต้องอ่านว่าโศก ไม่ใช่อ่านว่าโซก
กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมา กินน้ำบ่อไหน แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อทรายย้ายไปย้ายมา แม่งูเอ๋ยเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อหินบินไปบินมา หุงข้าวกี่หม้อ สิบเอ็ดหม้อขอขอขอหม้อได้ไหมไม่ได้ตำน้ำพริกกี่ครกสิบเอ็ดครกขอครกได้ไหมไม่ได้ ปลาทูกี่ตัวสิบเอ็ดตัวขอกินตัวได้ไหมไม่ได้ กินหัวกินหางตลอดกลางตลอดหัวหรือกินหัวกินหาง ตลอดหางตลอดตัว สามเมื่อจบการการถามตอบแล้วพ่อพ่องูจะวิ่งไล่จับ ลูกงูจากปลายแถวขึ้นมา หัวแถวแม่งูจะกลางเพื่อปกป้องไม่ ไม่พ่องู จับลูกงูไปได้ลูกงูต้องคอยวิ่งหนีโดยเกาะกันไม่ให้แตกแถวเมื่อพ่องูจับ ลูกงูได้ก็ถามอย่างนี้ อยู่กับพ่อหรืออยู่กับแม่ อยู่ อยู่กับแม่ลอยแพไป ถ้าลูกงูตอบว่าอยู่กับพ่อพ่อจะตอบพ่องูจะตอบว่าหักคอ หักคอจิ้มน้ำพริก พ่องูจะพยายามจับลูกงูทีละตัวตัวจนจับได้หมด อ่านได้เข้าใจความจานบินดินสอพองพังภาพ
ไหน
พัง ภาพ
พอ อ่า ต้องสะกด
พังภาพ
อ่า
จานบิน วัตถุบินลักษณะคล้ายจานบิน จาน สองใบคว่ำกันประกบกันเชื่อกันว่าเป็นยานอวกาศที่มาจาก จากดาวดวงอื่นดินสอพอง ดินที่ใช้ ชนิดหนึ่งมีสีขาวใช้ ใช้อย่างแป้ง ทอด ในที่นี้หมายถึงอาการที่ปล่อยสิ่งที่เป็นเม็ด หลายๆเม็ดลงกับพื้นอย่างเบามือ เช่น ทอดเม็ดน้อยหน่า ประสาทศาสตร์สัมผัส เชื่อมเชื่อมความผูกพัน พลิกแผง เปลี่ยนแปลงไปอย่าง
พลิกแผลงได้ยังไง สะกดสิ
พอแอลองอแพง
อ่า ต้องอ่านว่าพลิก
พลิก แพลง
อ่า
เปลี่ยนแปลงไปอย่างปกติ ผังภาพ อากาศที่นอนคว่ำหน้าเชิด มนุษย์อวกาศ คนที่ฝึกจนชำนาญเพื่อการเดินทางออกนอกบรรยากาศโลก ลูกข่างหมากเก็บเม็ด ส่วนภายในผลไม้ที่เป็นที่เพาะเป็นต้นขึ้นได้ เรียกว่าเมล็ด หากก็ได้เรียกในคำนามเช่น ใช้ว่าเม็ดกวดหนึ่งเม็ด เม็ดน้อยหน่าสองเม็ด ลูกข่าง ของเล่นเป็นกลมๆมีเดือนใช้
มีอะไร
เดย
ดอเอือยอ
เดือย
อ่า อ่านให้ถูก
มีเดือน
ยังเดือนอีก ดอเอือเดือ เดือยอ
เดือย
เดือย
เดือย มีเดือยใช้ปั่นให้หมุน หรือ มือหรือด้วยเชือก สมดุลสม สมดุลเสมอกันเท่ากัน หมากเก็บ การเล่นของเด็กใช้เม็ดกรวดหรือเม็ดผลไม้ ขนาดเล็กเช่นเม็ดน้อยหน่า โยนแล้วเก็บ โดยมี มีกฎกติกาเล่นต่างๆ เขานอน พังภาพอยู่ อยู่พื้นเล่นเป่ายางกับน้อง นักเรียนบางคนทำของเล่นได้เพราะรู้จักพลิกแพลง อ่านเพิ่มเติมเติมความรู้ ประโยค ประโยคคือคำหรือกลุ่มของคำที่เรียงกันและมีความหมายสมบูรณ์ สามารถสื่อความได้โดยทั่วไปมีสองประโยชน์ ได้แก่ประธานกับภาคแสดง อ่านและสังเกต ประประโยคต่อไปนี้ ประธาน คำนาม สรรพนาม พ่อ แทน สรรพนามเขา ภาค ภาคแสดง คำกริยา หัวเราะ วิ่ง ดีใจ ประโยคข้างต้นดังนี้เรียกว่าประโยคสามัญหรือประโยคพื้นฐานที่ประกอบด้วย ประธานและภาคแสดง ประธานอาจจะเป็นคำนามหรือหรือสรรพนามก็ได้ ประธานคำนามพ่อแม่สรรพนามเขา ภาคแสดง กิริยา อ่าน ดู เล่น คำนาม หนังสือ ลูกข่าง สรรพนามเป็นคำสรรพนาม ฉัน ประธาน นะคำนาม พ่อ นก คำสรรพนาม เธอ ส่วนส่วนขยายของฉัน สีเหลืองคนนั้น ภาคแสดงคำกริยา หัวเราะ บิน ตกลง ส่วนขยายเสียงดังรวดเร็วมาก ประโยคสามัญข้างต้นนี้มีโครงสร้างที่ซับซ้อน คือมีส่วนขยายคำนาม หรือคำสรรพนาม และส่วนขยายคำกริยา เพิ่มเข้ามาอีก ประธานคำนาม พ่อ แม่คำสรรพนาม เขา คำกริยาเล่น อ่าน ดูแล คำนาม ลูกคาง หนังสือ คำสรรพนาม ฉัน ส่วนกริส่วนขยายคำกริยาสนุกมาก อย่างตั้งใจด้วยด้วยความรัก ส่วนประโยคสามัญข้างต้นนี้ ส่วนขยายคำกริยาบางคำอาจอยู่หลังคำนาม หรือสรรพนาม ที่ตามหลังด้วยคำกริยานั้นๆก็ได้ขอบคุณครับ